สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้อาหารเช้าเด้อพี่น้องเด้อ อาหารเช้าง่ายๆ ง่ายๆพี่น้อง อันมื้อนี้ตอนเที่ยงพี่น้อง
น้ำซุป
ตอนเที่ยงบ่ทันมีหยัง มีแต่ลูกชิ้นกับวุ้นเส้นอยู่ในเรือน พากันมาแต่เที่ยวแล้ว อยากกินสดร้อนๆว่าซั่นก็เลย ก็เลยสิมาต้มเส้นพี่น้อง ต้มวุ้นเส้นเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้สีดาก่อนจักถ้วย อันมีลูกชิ้นอยู่ในตู้ มีวุ้นเส้นอยู่ในเรือน มาฮอดยังบ่ทันได้ออกไปซื้อของ มีผักเล็กน้อยอยู่ในตู้พี่น้อง มีหยังก็ขนลง มีหยังก็เอาใส่ ตามเกิดตามมีเด้อพี่น้อง แต่ว่าพวกเนื้อพวกหยังมันมีอยู่ดอกแช่อันช่องฟรีซไว้ กับข้าวมันก็มีอยู่ แต่ว่าอันผักนั่น ผักมันบ่มีหลาย ผักมันบ่มีแนวสิมาใส่ ก็เลยมีสลัดแหน่ มีนั่นมีนี่แหน่ ก็เลยสิมาต้มเส้นซุปร้อนๆสดว่าซั่น สดแล้วก็สิพากันออกไปหาซื้อของ กลับมาจากเที่ยวพี่น้อง อาหาร อาหารจานด่วนเด้อนี่ อาหารด่วนๆเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกินแล้วจั่งสิออกพากันออกไปหาซื้ออัน ซื้อผักซื้ออันกับข้าว ไปเลาะมา ไปเลาะมา มาสดร้อนๆพี่น้อง ไปเที่ยวกลับมามีหยังก็กินรองท้องไปซะก่อน กินแล้วสดแล้วสิพากันออกไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำ พวกเนื้อพวกหยังก็มีอยู่ดอก แต่ว่าผักมันบ่มีหลายพี่น้อง อันนี้เฮ็ดให้สีดาก่อน ให้เลาไปซดก่อน ถ้วยนี้ของไอ้สีดาเด้อพี่น้อง เราบ่กินไก่ บ่กินไก่หยัง กินอยู่ไก่ ไก่เป็นเนื้อเนื้อ ถ้าเอาแต่เนื้อเนื้อมาผัดมาแกงเรากินอยู่ แต่ว่าถ้าสิเป็นไก่อันมีหนังติดกระดูกกะหยังจั่งซี้เราบ่กิน ข้อยเอามาต้มเป็นน้ำซุปมันเนาะ ข้อยก็จั่งสิกินของข้อยดอก อันถ้วยนี้ใส่แต่ลูกชิ้นให้เลา ให้เลาไปกินก่อน ให้เลาไปกินก่อน เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดถ้วยของข้อย ปรุงให้เลาพร้อมเผ็ดจักหน่อยว่าซั่น แต่ว่าเลาบ่กินน้ำตาลเด้อพี่น้อง คนบ่กินน้ำตาลเป็นเบาหวาน ว่าบ่เป็นน่ะเนาะ แล้วแล้วเดี๋ยวถ้วยนี้ให้เลาไปซดก่อน อันนี้ถ้วยของข่อยเด้อพี่น้องหม้อข่อยมีหยังแหน่ มีผักหยังก็คนลงคนลงคือว่าน่ะ ผักเหลืออยู่ในตู้เย็น มีหยังก็เอามาใส่พี่น้อง มีหยังก็เอาใส่กิน กินไปซะก่อน ซ้ำได้ออกไปซื้อ ของข่อยนี่ใส่หมดพี่น้อง
หม้อข้อยผักหลายหลายน้ำหลายหลายพี่น้อง มักกินน้ำลอยลอย ไอ้สีดาเลาบ่กินไก่พี่น้อง ไก่อั่นต้มน้ำซุป เสียดายมันเอาใส่นำกันหมด สีดาเลากินแต่กะ กินแต่ลูกชิ้น ไก่มีกระดูกเลาบ่กิน พู้น ซดก่อนข้อยละพี่น้อง หิวข้าวว่าซั้น หิวก็กินโลดว่าซั้นดอก ซิมก่อนเด้อพี่น้อง เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวไปปรุงนำกันบัดนี้ ปรุงข้อยสิใส่หยังแหน่ของข้อย ถ้วยน้อยโพดบ่พี่น้อง ถ้วยน้อยโพดบ่ กระเทียมเจียวพี่น้อง พ่นไฟกัน เทียมเจียว พริกไทย สีหอม พริกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง ส้มๆหวานๆ ของข้อยกินส้มๆหวานๆจัดๆ ไอ้สีดาเลา เลาบ่กินน้ำตาล บักนาวอยู่ไสน้อพี่น้อง ซีมกันเด้อ บ่ แซ่บแซ่บจ้าไปไปสดฮ้อนๆ
กินนี่บ่ถ่ายเห็นเด้อจ้า มันฟ้าวสิออกไปข้างนอก อันคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้จ้าพ้อกันคลิปหน้าไอซีดาแล้วสดจนหมดถ้วยแล้วพี่น้อง แล้วสดจนแล้วแล้วแล้วหิว พ้อกันคลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า